ไม่ทั่วถึงทั้ง ที่หลับที่นอน โดยเฉพาะห้องสุขา โยมวัดสันทรายมูล เต็มใจที่จะต้อนรับแต่ปัญหามีก็คือห้องสุขานั่นน่ะห้องน้ำไม่พอแต่พอรู้ว่าโยมจากกรุงเทพจะมาอากาศก็เป็นใจ เพราะว่าที่มานี้คือ ผู้ที่มีบุญทั้งนั้นแหละที่มา ท่านทั้งหลายมาด้วยบุญโมทนากับท่านทั้งหลายถ้าผิดพลาดประการใดต้อนรับไม่ทั่วถึงสถานที่หลับที่นอนไม่ดีผ้าห่มไม่พอ นะ ห้องน้ำไม่พอก็ขออภัยไว้ กับอาจารย์ทุกรูป อาจารย์พนมเกียรติอาจารย์ พระมหาศรีสยาม หลายท่านหลายรูปตลอด ยังไงญาติโยมมาในวันนี้ก็อย่าลืมมองไปทางในวัดนะ ช่วยวิหารให้มันเสร็จไวๆ <laughs> ขาดปัจจัยเยอะตอนนี้ขาดปัจจัยเยอะ ยังไงก็ฝากอาจารย์ทุกรูปนะหวังว่า ออกพรรษาแล้วก็คงจะเห็นต้นผ้ากฐินมาสักต้นหนึ่งก็คงจะชื่นใจนะ ปราบหมู่มารศัตรูแล้วก็บันดาลโชค ทางวัดสันทรายมูลจัดสร้างขึ้นจำนวนไม่มากนะจำนวนไม่มากแล้วก็มีพระบูชา5 นิ้ว9 นิ้ว สำหรับ9 นิ้วนั้นทำ109 องค์ทางเหนือเขาว่ากินบ่เสี่ยงหมายถึงว่ากินไม่หมดมีใช้ตลอดนะอยากจะให้โยมถ้าก่อนจะขึ้นรถก็ไปแวะดูที่ในวัดนะ เป็นพระกริ่งพระหน้ารถนะเอาไว้ที่ร้านค้าก็เจริญรุ่งเรืองบันดาลทรัพย์บันดาลโชคอยากจะให้โยมเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วอยากจะเป็นของฝากให้โยมมาจาก ต่างจังหวัดต่างกรุงเทพ ถ้าจะให้ มอบให้เป็นของที่ระลึกฟรีๆก็คงจะไม่พอนะโยมก็เดินไปดูของดีมีน้อยนะมาภาพมีความซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่ท่านทั้งหลายมายินดีที่ต้อนรับกับท่านทั้งหลาย อานุภาพบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำในครั้งนี้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดสมดังคำมุ่งมา่ปรารถนาท่านจะเดินทางต่อไปหน้าที่แห่งหนตำบลใดสถานที่ไหนก็ขอเดินทางโดยความปลอดภัยไปดีมาดีมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดไปด้วยเทอญโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตสีลิสนิจังอุทาวจายโนจตาโลธัมมาวัฏันติ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อภิวาเท มิ นามัสสา มิ นามามิวะตามพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิ สวยงาม ดี กราบ
8,630 บาท
โยมพงช่วยท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อถือ
ทุกเจ้าเสือดาวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง เห็นตัวปลา แหวกว่ายไปมาอยู่ที่วัดถ้ำ
พระมหาอุปคุตนี้เป็นพระอรหันต์ซึ่งยังไม่เข้าสู่นิพพานนะตอนนี้อยู่ที่เกษียรสมุทร
สาวก็ได้ร่วมสร้างนะนี่
อันนี้119คืออันนี้119เหมือนกันครับ
ร่วมสร้างพระวิหารครับที่วัดสันทรายมูลจังหวัดเชียงใหม่ครับบูชาพระอุปคุตบูชาด้วยกันนะครับ จบทรัพย์ครับ ปราบมาร
พากลับกรุงเทพด้วย
ได้ผมได้